สาเหตุหลักๆที่ นักเพาะกายที่ใช้ยาสเตียรอยด์นะครับ ทำไมตายก่อนวัยอันควรนะครับ วันนี้ก็จะมาให้คำตอบนะครับ การที่ตายก่อนวัยอันควรเพราะอะไรเพราะว่า ใช้เกินโดสที่กำหนดมานะครับ ใช้เยอะจัดนะครับ แล้วตอนนี้ไตมันทำงานหนักนะครับ พอไตมันทำงานหนักเนี่ยก็เลย ไตวายนะครับ เห็นตาย 40 กว่าก็มีนะครับ 50 กว่าก็มี บางคนไม่ถึง 40 ปีด้วยซ้ำนักกีฬาตายนะครับ ประมาณนี้จึงได้บอกก่อนว่า ไอ้ที่เขาใช้ยาสเตียรอยด์เนี่ยมันดีไหม มันไม่มีข้อดีเลยนะ มันมีแต่ข้อเสียนะครับ อันนี้ไม่ได้โจมตีใครนะครับ และอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาที่เราใช้สเตียรอยด์ไปแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มให้เรามีฮอร์โมนเพศชาย growth hormone นั่นแหละ มันจึงทำให้เราเนี่ยมีกำลังในการออกกำลังกายมากขึ้น เล่นได้อึดขึ้น เล่นได้ดีขึ้น ยุงกัดนะครับ เล่นได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เราเล่นแล้วฟอร์มเราได้ไงทุกคน แล้วตอนนี้มันก็จะทำให้ซ่อมแซมฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ไวขึ้น ไวกว่าคนที่ไม่ได้ใช้สเตียรอยด์อีกประมาณนี้ แต่ว่า คนธรรมดาเนี่ย คนสายธรรมชาติเนี่ยเล่นกล้ามภายใน 5-6 เดือนเนี่ยมันถึงจะพัฒนาเนี่ย อย่างโค้ชเองเนี่ยก็คือสายธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้ยาอะไรทั้งนั้น นี่สายธรรมชาติจะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างยาสเตียรอยด์เนี่ยใช้ประมาณ 2 เดือนนี่กล้ามฟูแล้ว เห็นไหมจะเป็นแบบนี้ เขาถึงเรียกว่าพวกขี้โกงไง พวกขี้โกงหมายถึงว่ากล้ามไม่ใหญ่จริง ไม่โตจริง แล้วก็ ผมก็อยากรู้จริงๆว่ามันน่าภาคภูมิใจตรงไหนวะ อยากจะรู้จริงๆว่ามันน่าภาคภูมิใจตรงไหนวะ กูก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันน่าภาคภูมิใจตรงไหนวะ แล้วมึงก็ไปใช้สเตียรอยด์พอมึงไปใช้สเตียรอยด์มันก็ไม่ได้น่าภาคภูมิใจที่มึงแบบทำมาเองไง ใครอยากจะใช้ก็ใช้ไปเถอะ สำหรับ ตัวผมเองไม่ใช้หรอกครับ ตัวพี่แบงค์เองไม่ใช้หรอกครับ สายธรรมชาตินี่แหละดีที่สุดแล้ว แล้วกล้ามมันก็จะค่อยๆพัฒนาไปนะครับ อย่างเช่น นักกล้ามสมัยก่อนอย่างอาโนอย่างเงี้ยใช้ยาสเตียรอยด์ไหมไม่ได้ใช้นะก็สายธรรมชาติเขาก็กินพวกอกไก่เขาก็กินพวก ไข่นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าสายธรรมชาติมันกล้ามเจริญเติบโตได้ไหมได้ครับผมถ้าคุณเนี่ยเล่นเป็น เล่นโฟกัสเป็นถ้ากล้ามเนื้อไหนขยับหรือเคลื่อนไหวก็แสดงว่ากล้ามนั้นใช้งานนะครับแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อเป็นนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะไม่ใช่ว่าเล่นเล่นไปแค่ตึงๆแล้วเราก็หยุดอย่างนั้นกล้ามมันไม่พัฒนาหรอกครับต้องเล่นเล่นจนกว่าที่กล้ามเนื้อมันจะล้าที่สุดเนี่ยเห็นไหมเห็นทุกคนดูไหมกล้ามอกก็จะบวมประมาณนี้เห็นไหมถ้าเราเล่นถูกต้องเนี่ย เห็นไหมหัวไหล่ก็จะเป็นแบบนี้เลย หัวไหล่มีสามมัดนะไหล่หน้า ไหล่กลางแล้วก็ไหล่หลังแต่ไหล่หลังผมยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับประมาณนี้